สวัสดีค่ะเทรดเดอร์ทุกท่านนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ โอ้โห เมื่อคืนนี้กราฟเนาะขยับนิดหน่อยเองนะคะ ราคาจะลงก็ไม่ได้จะขึ้นก็ไม่ไหวเนาะ ก็ อย่างที่บอกนะคะ ถ้าราคาไม่ได้ต่ำกว่า สิบสี่ ไม่มีทางเลยที่จะลงได้นะคะ กราฟก็น่าจะขยับขึ้นไปเรื่อยๆเนาะจากโครงสร้างที่โค้ชให้ดูตอนนี้นะคะ ก็ มีโอกาสที่จะ break out ข้างบนนะคะ ถ้าเบรกยี่ห้ายี่หกอะไรอย่างนี้ สามสิบเลยตรงเนี้ยค่ะเบรกได้ก็ขึ้นมาเนาะ ที พี ก็สองเก้าห้าสามสองเก้าห้าห้าสองเก้าหกหนึ่งสองเก้าหกเก้าอะไรแบบนี้นะคะ ประมาณนี้เลยนะตามคอนเซปต์นะคะ ตามคอนเซปต์ของโครงสร้างนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าไปดูใน time เล็กหน่อยเออถ้าไปดูใน time เล็กๆ เราก็จะเห็นว่า เอ่อกราฟไม่ไปไหนเลยค่ะนะกราฟไม่ไปไหนเลย วิ่งอยู่ที่เดิมเนาะ วิ่งอยู่ที่เดิมนะคะ อยู่ที่ราคาสิบเอ็ดสิบอะไรเงี้ย ก็ขึ้นมาเก้าร้อยจุดแล้วก็ลงมานะคะ ไม่ทะลุ อืม ทะลุไม่ได้ ไม่ไม่เกินสิบสิบเอ็ดตรงนี้นะคะ ก็คือ low นี้ low นี้ นะ ไปไม่รอดนะ ไปไม่รอดนะคะ break break นี่แล้วด้วยนะ ก็อาจจะ retest ลงมาแล้วก็เดี๋ยวขึ้นไปนะคะ ถ้าเขาเบรกยี่สิบสองยี่สิบสามได้คือไปละนะคะ ไปละ อืม เป้าหมายนะคะ เป้าหมายอยู่ที่สองพันเก้าร้อยสามสิบสามถึงสามสิบหกแล้วก็ไกลอยู่ที่สี่สิบเก้าห้าสิบเอ็ดห้าสิบห้านะคะโค้ชก็มองเป็น follow buy นะโค้ช follow buy นะคะ ก็ buy โซนนี้แหละ โซนนี้เหมือนเดิมนะคะ เดิมเลย นะคะ ก็ buy ใครมีโอกาสได้ เทรดทำกำไรตอนช่วงกลางวันนะคะ ก็สามารถ buy ได้นอกจากว่ากราฟทะลุนะสิบเอ็ดสิบสองลงมาแบบ จริงจังนะคะ ก็ก็ต้องมาต้อนรับ buy ที่สองเก้าศูนย์ห้าถึงสองเก้าศูนย์ศูนย์นะคะ ถ้าเกิดทะลุมานะแต่ถ้ากราฟทะลุไม่ได้ breakout ไปแล้วเนี่ย อืม breakout ไปแล้ว ก็มีโอกาสนะอืม เนี่ย breakout ไปแล้วปุ๊บ retest กลับมาก็ขึ้นต่อ ขึ้นต่อที่ยี่สิบสองยี่สิบสามตรงนี้นะคะ ถ้านับเป็นโครงสร้างก็น่าจะเป็นหนึ่ง เนาะ สอง สามสี่ห้าได้ห้าละก็ขึ้นไปหกนะคะ เออหนึ่งกับสี่ตัดกันก็ประมาณสัก ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้าน่าจะไปถึงนะคะยี่สิบสองถึงยี่สิบห้าแต่กลับไปถึงยี่สิบห้าก็มีโอกาสที่จะขึ้นไปเอ่อ ขึ้นไปสามสิบสามสามสิบหกแล้วก็สี่สิบเก้าห้าสิบนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ ถ้าเกิดว่ากราฟเบรกไม่ได้จริงๆ ก็น่าจะขึ้นนะคะ มีโอกาสขึ้นมากกว่าลงค่ะ โอกาสขึ้นมากกว่าลงนะคะ โอเคนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้โค้ชก็ยังคงมองขึ้นนะคะ follow buy แถวแถวสิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่อะไรเงี้ย ยิ่งถ้าเกิดว่ากราฟยืนตัวสิบสี่เนาะกราฟยืนตัวสิบสี่ สิบห้าแบบนี้นะคะ แน่นอนละค่ะว่าขึ้นแน่นอนนะคะ โอเคค่ะนะสำหรับคลิปนี้ก็ guideline เพียงเท่านี้นะจ๊ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ